ไี่ดูไม่ได้แต่อาเอาฮอาฮลา่าาฮาฮ่าฮ่าาฮ่ป่า่่่เาาาย แอมก็ทำมงมสามที่องศาไว้แอมจะโดนไม่จะร้องแล้วลงมาแอมแคมป์กั